ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ประกอบด้วยสิบห้าบท โดยในแต่ละบทจะมีความหมายโดยสรุปดังนี้ บทที่หนึ่ง ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา หมายถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ประทับแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงชนะพญามารและเหล่าเสนา ทรงเสวยอมตรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ ในบทที่สอง ตันหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา หมายถึงพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ มีพระตันหังกรพุทธเจ้าเป็นอาทิ พระจอมมุนีทุกพระองค์นั้น ขอจงสถิตประทับบนกระหม่อมของข้าพเจ้า บทที่สาม สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หมายถึง ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าทั้งหลาย โปรดทรงสถิตบนศีรษะ พระธรรมโปรดสถิตที่ดวงตา พระสงฆ์ผู้เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณโปรดสถิตที่อก บทที่สี่ หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก หมายถึง ขออาราธนาพระอนุรุทธะเถระเจ้าโปรดมาประดิษฐานณหัวใจ พระสารีบุตรโปรดมาประดิษฐานณเบื้องขวา พระโกณทัญญะโปรดมาประดิษฐานณเบื้องหลัง และพระโมคคัลลานะโปรดมาประดิษฐานณเบื้องซ้าย บทที่ห้า ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก หมายถึง ขออาราธนาพระอานนท์และพระราหุลโปรดมาประดิษฐานณหูเบื้องขวา ขออาราธนาพระกัสสปะและพระมหานามะโปรดมาประดิษฐานณหูเบื้องซ้าย บทที่หก เกสันเตปิติภาคัสมิง สุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว หมายถึง ขออาราธนาพระโสภิตเถระผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสง โปรดมาประดิษฐานณที่สุดแห่งผมเป็นเบื้องหลัง บทที่เจ็ด กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร หมายถึง ขออาราธนาพระกุมารกัสสปะเถระผู้มีวาทะอันวิจิตรไพเราะ ผู้เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณ โปรดมาประดิษฐานที่ปากของข้าพเจ้าเป็นเนืองนิด บทที่แปด ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ หมายถึง ขออาราธนาพระปุณณะ พระองคุลีมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี โปรดมาประดิษฐานเป็นประดุจรอยเจิมที่หน้าผากของข้าพเจ้า บทที่เก้า เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา หมายถึง ขออาราธนาพระอสีติมหาสาวกทั้งแปดสิบ ผู้เป็นสาวกแห่งพระพุทธเจ้าผู้ทรงชนะ ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ชนะข้าศึกคือกิเลส รุ่งโรจน์อยู่ด้วยเดชแห่งศีล โปรดมาสถิตที่อวัยวะน้อยใหญ่ของข้าพเจ้า บทที่สิบ รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง หมายถึง ขอพระรัตนสูตรโปรดสถิตณเบื้องหน้า พระเมตสูตรโปรดสถิตณเบื้องขวา พระทัชชักขสูตรโปรดสถิตณเบื้องหลัง และพระอังคุลิมาลสูตรโปรดสถิตณเบื้องซ้าย บทที่สิบเอ็ด ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสฉัตถนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา หมายถึง ขอพระขันธปริต โมรปริต และอาตานาติยสูตร เป็นหลังคากางกั้นอยู่เบื้องบนอากาศ พระสูตรและพระปริตทั้งหลายที่เหลือเป็นกำแพงล้อมรอบ บทที่สิบสอง ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปากาลลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา หมายถึง พระพุทธเจ้าทั้งหลายประกอบด้วยพระคุณอันประเสริฐนานานับประการ ประดับด้วยกำแพงเจ็ดชั้น ป้องกันอุปัทวะภายนอกภายในทั้งหลาย อันเกิดจากลมและน้ำดีเป็นต้น อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร หมายถึง อุปัทวะทั้งหลายจงถึงความพินาศดับไปไม่มีเหลือ ด้วยเดชแห่งพระชินเจ้าผู้ทรงคุณหาที่สุดไม่ได้ ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้ายังมีกิจแห่งคุณมีศีลเป็นต้นแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บทที่สิบสี่ ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหรันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา หมายถึง ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงคุณอันประเสริฐนั้น โปรดอภิบาลข้าพเจ้าผู้สถิตในท่ามกลางแห่งชินบัญชรทุกเมื่อเถิด บทที่สิบห้า อิจเจวมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติ หมายถึง อันข้าพระพุทธเจ้าได้รับความคุ้มครองรักษาดีแล้ว โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าชนะอุปัทวะทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าชนะข้าศึกศัตรูคือกิเลส ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าชนะอันตรายทั้งหลาย ข้าพเจ้าผู้ที่อานุภาพแห่งพระสัทธรรมคุ้มครองดีแล้ว จะขอประพฤติตนอยู่ในพระชินบัญชรฉะนี้แล